อ้าว ถ้าคุณท้องคุณก็จะเป็นลิง เพราะลิงถือลูกท้อนะจ๊ะ ถ้าไม่เป็นลิงถือลูกท้อกอะเศร้าท้อได้แล้ว ดีเจปราด้ามาแล้วจ้า สวัสดีคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการดีเจปราดาในช่วงปราดาปากแดงพาแซ่บอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้กับมากับหมวกกำงามนะพี่น้องเนาะหมวกงามคือเก่าจ้า รวมถึงปากกระแดงคือเก่าด้วยจ้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กับมากกลางค่ำกลางคืนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากกลางค่ำกลางคืนนะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อมื้อนี้ก็มีจานผักจานง่ายหนึ่งเนาะมื้อนี้ปราดามีแนวกินมากินตอนดึกๆดื่นๆพี่น้องผู้ใดมักกินผู้ใดอยากกินของแซ่บๆนะพี่น้องเนาะก็สามารถที่จะมากินกับปลาดาปากแดงพาแซ่บได้คือกันได้พี่น้องเด้อมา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 ไปเลาะงานปากแซงมาจ้า ไปเลาะงานบุญปากแซงวัดพระโตมาก็เลยหิวพี่น้อง อยากกินส้มตำพี่น้องอยากกินส้มตำเผ็ดๆอยากกินตำหอยแครงก็เลยอ่ะ จัดตำส้มตำหอยแครงมากินนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งว่ามันจะแสบสำใดแหละก็มากินกับปลาดาเปิดแล้วพี่น้องเนาะ นี่เลยพี่น้อง ได้มาแล้วจ้าส้มตำส้มตำหอยแครงแบบ เผ็ดจี๊ดจ๊าดแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เฮาสุขภาพดีเนาะกินพริกแน่นะพี่น้องเนาะ ถ้ากินพริกได้ก็สุขภาพก็จะดีนะพี่น้องเนาะเพราะว่าพริกกับสีปากของปลาดาก็จะคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มูที่โดนสีปากแดงแห้งนะเขาจะมาแกะพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ มันก็จะมีกลิ่นปลาแดกนิดหน่อยนะพี่น้องเนาะ อุ้ยหอยแครงหมกลายพี่น้องมึงจะมากินล่องเบิง เขาจะมาแกะเบิงนะพี่น้องเนาะจะมาแกะพร้อมๆกันแล้วก็มาเทใส่จานนะพี่น้องเนาะ ในการกินส้มตำรสเด็ดของปราดาปากแดงข้าวแซ่บนะพี่น้องว่ามันจะแซ่บส่ำใด แกะมาแกะพี่น้อง ถุงบักใหญ่หนึ่ง หอยแครงเพิ่นบอกว่าหอยแครงสามสิบ สามสิบโตว่าซั่นมาพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งจ้า โอ้ยเบิ่งนี่ล่ะพุ่น นี่เลยค่ะตำส้มตำเนาะ ตำส้มตำหอยแครงนะจ๊ะเอาเท่เท่เท่เห็นอยู่บ่ล่ะ อืมเห็นหน้าปลาร้าอยู่บ่อ่ะหนึ่งสองสาม อ้าว อืมสุดยอดแห้งพี่น้อง อืมหอมหอมหอมจ้า พี่น้องตอนนี้ มาเรียบร้อยแล้วสำหรับส้มตำรสเด็ดนะจ๊ะด้วยเห็นเบอร์ไกลๆ อ๋อ ส้มตำรสเด็ดพี่น้องที่ได้พูด โอ้ย อืม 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 มาพี่น้องมามามากินกันเด้อลุยเด้อไปเด้อลุยจ้า ผู้ใดเนาะรู้สึกว่าตัวเองบ่ค่อยสบายตอนนี้หรือว่าจะเป็นหวัดหรือว่าเหมือนจะเป็นไข้นะพี่น้องเนาะเฮากับมี เฮาก็มีส้มตำรสเด็ดมากินน้ำกันนะพี่น้องให้เฮารู้สึกว่าสวงให้รู้สึกว่าตื่นนะพี่น้องเนาะ อืม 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 มะเขือเทศพี่น้อง อืม แซ่บมาก อืม อืมสไปซี่พี่น้องนี่ตัวพริก อืม หอย อืมนี่พี่น้อง จัดเด็ดนี่คือผล ตัวนี้หอยแครง อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกว่าเนาะคือบางครั้ง ผู้ใดรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายสบาย หรือบางคนบ่ค่อยสบายใจนะพี่น้องเห็น <coughs> ภายในที่บ่ค่อยสบายใจพี่น้อง มีความทุกข์อย่างนี้เนาะ มีทางออกที่ดีบ่ อืม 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 สุดยอดมากพี่น้อง เนาะ บอกถึงความทุกข์พี่น้องหลายๆคนกะมีความทุกข์แต่ว่าเอาความทุกข์ มาลงกับขวดลงขวดเหล้าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ดี ผู้ที่ติดรู้สึกว่าเครียดรู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิตบางคนกะ ไปลงกับการดื่มแอลกอฮอล์ มันก็บ่ดีนะพี่น้องเนาะ พยายาม เห็นชีวิตให้มีความสุข มันที่พี่น้องแค่อืม อืม โอ้ย อืม เขาต้อง พยายามคิดได้หลายนะพี่น้องพยายามคิดได้หลายแต่พอได้รู้สึกว่าท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต พยายามคิดได้หลายว่าเป็นเป็นอย่างคือท้อแท้กับชีวิตนะพี่น้องเนาะต้องหาทางออกซอยกัน อืม อืม อืมอืมค่อนข้าง อืม เบอร์พริก เต็มอยู่ อืม อืม ถ้ามีความทุกข์นะพี่น้องก็พยายาม ปรึกษาพ่อแม่ อย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะว่าปัญหาถ้าเก็บไว้คนเดียวก็จะเป็นทุกข์เพราะคิดหยังบ่ออก ถ้าผู้ใดเก่งในการคิดคิดได้ก็สามารถหาทางออกได้ แต่บางคน คิดบ่ได้หาทางออกบ่ได้ก็ปรึกษาพ่อแม่หรือว่าเพื่อนสนิทเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะมาได้มากินกันเด้อ อืม อืม สุดยอดแห้ง อืม สมใจอยากพี่น้อง ทุกอย่างมีทางออกนะพี่น้องเนาะ มีด้านมืดแล้วก็มีด้านสว่าง โลกใบนี้ มีอะไรหลายอย่าง ที่เราต้องคิด และต้องทำนะพี่น้องเนาะ พยายามมองโลกในแง่บวก ผู้ใดท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ปัญหามีไว้แก้ บางคนแก้ปัญหาบ่ได้ ก็ทำลายตัวเอง มันก็บ่ดีเด้พี่น้องบางคนก็ ไปดื่มแอลกอฮอล์จังซี่นะมันก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะ บางคนก็ไปสูบบุหรี่ มันก็บ่ดีเด้พี่น้อง พยายามพาชีวิตเข้าสู่แดนบวก คิดดีทำดี ถ้ารู้สึกว่าสบายใจกับไปเฮ็ดบุญนะพี่น้องเนาะเข้าวัด อืม ครับ อืม สุดยอด หอยแครง อืม อืมที่ละพี่น้องพูดหอยแครง เอามือกินจ้ามันจึงแซ่บสวง อืม พวกปราดาเคยเจอปัญหาน้องเป็นของเรา เคยเจอปัญหาด้วยกัน <coughs> ตอนที่แม่ป่วย เป็นโรคไตแรกๆอ่ะ อืม จะเจอจังไง คือว่าแม่จะบอยู่มาเฮาโดน แต่ว่าการตัดสินใจของปราดาเองคือรักษาให้หมอดูแล โดยเร็ว และก็ดูแลเพิ่นแบบดี สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจพี่น้อง กำลังใจเฮา กำลังใจของเฮานี่แหละดีที่สุด ใครจะเป็นโรคหยังก็แล้วแต่ ถ้ากำลังใจดีมีกำลังใจที่ดีทุกอย่างก็ดีขึ้น แต่ว่าเจอเรื่องเล่าต่างๆแต่ว่ามีกำลังใจเขาก็ท้อแท้ เป็นหยังกับบ่ม่วน เป็นหยังก็เป็นทุกข์ แต่ว่ามีกำลังใจดีๆ มันก็จะดีนะพี่น้องเนาะกำลังใจจากสายอันดับแรกคือกำลังใจจากตัวเองก่อน สร้างกำลังใจจากตัวเองด้วยจ้ะเด้อ อืม แต่ไปบ่มีกำลังใจกับมาปาดา มารับพลังใจจากปาดาด้วยจ้ะเด้อ อืม ปาดาปากแดงภาษา มีกำลังใจให้คุณเยอะ อืม อืม เสียบอยากตายพี่น้อง <laughs> มันจับอะไร อืม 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 มันชื่อหอยคุณ หอยเต็มอยู่ อ๋ออืม หอยแครง พี่ตัวหน่วยพี่พี่ อ๋อ อืมอืม แซ่บแห้งพี่น้องที่ผม หอยแครง ตรงใหญ่นึง เอา กินผักน้ำก็จะเป็นประโยชน์ อืม ผักก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของจ้าเนาะ เพื่อที่ท้อแท้อยู่ตอนนี้ฟังพระดาว่า ถ้าคุณท้องคุณก็จะเป็นลิง เพราะลิงถือลูกท้อนะจ๊ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นลิงถือลูกท้อกอะเศร้าท้อได้แล้ว เปลี่ยนชีวิตให้เป็นคนใหม่ นะพี่น้องเนาะ เพิ่มความสุขให้ตัวเองคือการคิดบวก ที่ดีทำดี ดูแลพระในบ้าน เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ <coughs> เบิ่ง คน ดูแลผู้มีพระคุณของเฮา ที่เขามาในชีวิตนะพี่น้องเนาะ ดูแลกัลยาณมิตรที่ดีที่เขาเข้ามาในชีวิตเฮาหมู่เฮาที่ฮักเฮา ดูแลเขา ดูแลอย่างไรบางคนว่าเอาเงินบอกไปดูแล บ่แม่นจ้ะ กำลังใจจ้าความรู้สึกดีๆเนาะกำลังใจความรู้สึกดีๆก็ส่งมอบให้กัน อืม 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 ผักปลอดสารพิษเด้อจ้ะเด้อ ก็จะไปเก็บผักมาจากสวน อืม อืมกินคนเดียวยังไงนะพี่น้องเนาะจะเบิดแหละอ่ะ อืม แซ่บมาก อ่ะ อืม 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 มือปลาด่าใหญ่กว่า มาหอยเนาะ มันก็เลยบ่เห็นนะอ่ะ อ่ะ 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 เผ็ดหลาย อ่ะ อืมหอยหลายอีดีพี่น้อง อืม พอสืบมากินอีกอยู่ แต่เห็นเป็นแค่มือเดียว อยู่ปากแซง ทางงานบุญปากแซงแล้วก็จะบริกินตามแบบนี้อีก ไป พี่เขาตายแล้วพี่น้อง อ่ะ อ้าว อะไรพี่น้องสำหรับวันนี้เนาะรายการของปลาดากับเบิร์ดเวลาแล้วสำหรับการกินส้มตำรสเด็ดนะพี่น้องเนาะตำหอยแครงจ้า อยากจะกินเมนูไหนสามารถบอกปลาดาได้ใต้คลิปนะจ๊ะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วกดแชร์หมู่เบิงนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ปลาดาต้องไปแล้วเด้อ เผ็ดแห้งบ๊ายบายจ้า เพชรจะสู้ตายค่ะ หอยมือเรือลายอยู่ อืม อืม น้ำตาไหลค่ะ น้ำตาไหล บ๊ายบาย